สวัสดีเด้สวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องกันทุนสุขทุกคนเดอ้อมื้อนี้ก็มามพบพ้อน้องแหลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพอน้องแหลกมื้อนี้ทั้งน้องแหลก็แวะมาเต้าทานเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ตู้เพิ่นกองพื้นมือนนยอยนนม้อน,น,อนั้นกะบ่ฮู้ว่าแล้วหรือยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อหน้าเพิ่นกบ่สบายนํามีแต่ไปหน,น้าเพิ่นกองพื้นคนเดียวเนานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กสิมาเบิ่งว่า พินดงได้แนะ่นอนพ่อแม่พี่น้องทางเมตุผลกาเซาแตะโบ่บ่สาบายแนะ่นอนพ่อแม่พี่น้องเลยโดยประมาณชามม่วงซัมเมอทางน้องแหลบปนมาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยไปกันเลยนะเนาะอ่ามากะเพิ่นทมเรียบร้อยแล้วฐานเพินนะ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดมันกองพื้นนี่กะประมาณมือครึ่งอะกะแล้วแนละ้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดย อ้าวน,นั่นแหละเพิ่นทมจูดเรียบร้อยแล้วเนาะพอแม่พี่นอ้องใหม่ประมาณทอดครึ่งหนึ่งบ่ใหม่ละใหม่ฮอดพี่แล้วเนาะว่าทางผุนกระเปิดเพลงอีกบัานนี้ ยามหนาวกับปู่ยามแรงมาหนาวหนาวพี่หน่อยทางนองเลยก็เป็นวัดเด็กหน่อยอยู่เฮือนกับเป็นเบิดขูค่คนมีแต่คนเป็นวัดเป็นไอลมกับลมนะ พักในตู้เพิ่นทั่นี่แห่งงามปักบัวหัวแดงเนาอพ่อแม่พี่น้องการบักใหญ่บักใหญ่ปักงาม,งามเลยทั้งแมน่นองแะเผาวทานเพิ่น ใบบปหไงใส่ลาบใส่ยังนาะพ่อแม่พี่น้องผักหอมป้อมก็มีอันนี้ผักกันนั่นอันนี้ทางน,นยองเหล่ก็ยังลืมสื่อแล้วบัดนี้เขาใส่อันส่วไก่จกพักอียังและลืมเลย คืนเมตุมันกระเบิดแล้วบัดนยังน้อยหนึ่งป้านางคุนกาควาดเบิดแล้วทานพันพวกพันสีกล้องใหม่บ่จักบันโ้้ทางหัวมันเพื่นใส่ขี้เลื่อยใหม่ หมุนม่ขดๆแบบนี้ก็ต้องไดตัดเดตบ้านคนว่าขึ้นไปก้องมันกับบกเพียงกันเวลานั้นเวลาถมมันก็ยากนะผม่พี่น้องมันซีซี่ออกมามันก็เหตุหฮลูกงายอีกถาดเวลายามหนาวแบบนี้ก็เต็กมันล่มมึงเถอมันกับปิวไปเวลาถม เห็นเป็นฐานเมตูพีก่กะคือชิยูดเพื่อ,อนคนเลยน้นองพ่อแม่พี่น้องเป็นเตาใหญ่เติบเบิดพื้นแล้วอันนี้เบิดเตานี่กะจะชิตาพื้นอู่ใช้ไม่ตูเพื่อน เมื่อคืนนี่ทน้อลงเหล็กอะไ้การเขียดกับไม้ทุ่งพอน,น้องพอแม่พีนดดน่น้องโบ้ได้ซัำนหนาวแห้งเขียดมันกะบบ่บอนมีซัำม,มีกับโบหลายเนาะข้าเจ้าปูนข้าเจ้าอยู่ดนข้าเจ้าก็คือสิได้พอกินแบบมีหลายคนมากันพอแม่พี่น้องบางคนเขาก็ขายสิพันส้าพัน คืนแม่แถาอันนั้นน่ะแหละมือเถือเขาเจา้ากาดก็คื้นเลยก่ะขาเจ้าก็มาคายให้แม่ตู้เขึ้นประมาณสิบส้าวพันน้องแม่พี่น้องตน้ำนี่คือสีเย็นขนาดเลยยามเศร้านี่แห้งอาบว่ได้เลยนำ้ำเย็นแห้งเิ่งลมพี่น้อง ทางเมย์น้องเล็กอะถามันใหม่เบิร์ตผูกเห็นปะมันจังขาดถามันแบบมันใหม่เบิดแล้วกครับให้มอดมันจังบุญยากอันฮดน้ำลายจะไปหาทางเมยตู่เพื่อน,นออเ็นอกบอลคุยเมยพี่น้องมาหนิโดย้ลมด้วย,ยนะไปกันเลยมาหนิ trong cái tù hình hiện nhắn à. à. bài đi mẹ thảo bài đi rồi kim nhang anh đi <laughs> ba mồm mồm súc nữa hoàn vậy và dưới đây, tôi mình กินกับข่าวอะแต่จะขึ้นเลยตาฐานเจ้าเห็นใหม่เลยข้ากกะไ้ขึ้นหนึ่งเออเชิเชิญแซ่บจะรอกินข้าวกับมังม่วงกานจุดีเลยเออ <ừ. S 2> ชอ้่อเร่เรื่องงมงเน่นเพื่ชก็ย่าอืมชิ้นลมันถูกข้าวบัดมายจูนหุ่นบันจูนมอ่ะลมหนาวงมนั่นโฉ่โ่โฉ่ไก่ก็กระตอดเอแหละมันหวานกัพอดีกินอยู่ัเรามันสมนี่ิ คู่ไก่ดีกอาจจะเป็นสอแล้วคู่ลมมีลิหูเป็นอะไรเจ้าเจ้าซะสิว่าบสบายใครเราบอกเจ้าอลไร อากาศมันเปลี่ยนมันหนาวไผก็เป็นไข่ชูฮายังเป็นวัดชูฮาก็ไดไเพิ่นวาอันนั้นได้เพิ่นว่าถามันใหม่เบิดถามภมอดเพิ่นว่าขวัดบาทเดียวแล้วก็มันยังบบมีกระสอบนะาพอาะทำซื่อน้ำไผเขากับ,บ,บ่บมีบบมีโบมีสอบใจถาน

ยังมากินกินกับข่าวแซ่บเลยพอดีหวานตอนสาวนี่กินกับมังม่งนี่ปนี่เออแค่นี้เองีดอ้เออมีนากินซ้ำเนาะโอ้ยม่ได้ซ้ำเขียนมันบอกคอยออกบันไดนะเยอะหนามมาหานาม ผู้หนาวคนหนาวเมาื่อคืนนี้มาการเขียนนะกะไปเห็นสองบ่อนคุณได้มาบ่อนนี้นี่อ่อบวาเนยวานนี้ม่ได้กันูบ่ีจอยังมีวพนอื้ดิเ่ารยดบายให้ทฮะ อเออายแถวชูเฮานี่แล้วเมื่อคืนนี่มันบ่ได้แบบว่าพ<ร>อเมื่อแกงะนะแล้วกันจังว่าเราอยู่เด็กนอะเราได้เนาะนรเรา,าไแลยอน่ะนั่มได้เราเสียมมาคุดพร้อม ไก่นี่ก็ปุ้ยเนาะสอยลีกินเข่ากันระว,วังไก่อีกเวลาเพิ่อนจูดและเนาะฐานเพื่อน สอบแหลมตู้่นกันว่าเอาน้ำไอ้มั่มเนาะก็มันพี่นอ้องลมลมกินเข้ากับไะไรไก่น้ำบึงคือสิกินหลายเนาะไก่เนาะอันกินหำนกินบวอีมจักเถื่อส่ออยู่นี่แหละ

มากินอันหำน้ำอีกเด้อนกน้อยกินหำน้ำไก่เขากินว่าอันลูกไก่ใชดอก <laughs> อจับในลอกับปุกปกระป,กปุกอยู่โดดไปโดดมาอยู่ <laughs> ปลูกได้บอยามดินไทยมึงม่วงนี่ปลูกได้บ่อะอู้คว,ว,วันฐานในหลานนี่เนาะปิวหมหอดพี่ ยไก่ว่ะโอ้ยเจนมาจากนาก้ำกันด้เนอะใหม่ไหวอยู่เนอฐานจ้ะอันฮักกระไดคืนเดียวฮักกระจูดว่านนี่ติ นี่แม่บอกไก่จำไก,ก่อยู่น้ำค <laughs> ้นแม่หนึ่งก็ได้ลูกหลายตัวเยอะได้เนาะถึงตัว

ฮะเือผักชีเขาสิรบะหมักอันบะหมักกิ่นมันพากันนี้นะเจะบนเป็น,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 นอะไรแหละไอทองผินกามาเมื่อนี้สบายดีไอทองสบายดีเลยอ้ลมพี่น้อยยิได้ไหมยิได้มดเถอว่ามือแกงมือแกงใส่เกล็เราแกงไร Những người mua hoa, nọ lọc anh em đi chắc à, thốt, để... mà... Ủa, thốt, gì, Nó chân đi ngủ huyền ngay anh quá hơi anh em đi ngủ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  đi มันก็เหี่ยวแล้วเนาะยิดว่าลายมือสิ่เราเห็นเหี่ยวเหี่ยวเออมาเบิ่งสังกะสีนี่กะสิตกแล้วเนาะ แล้วหายทงผนเอาลงหายผนไปแป้งโถลดผืนผนว่นนอดนอดเทียรถลดนี่ก็แบบอุ้ยขี่ไปใช่กะขี่ไปแต่ละมือกันมันนั่นได้มันตามขี่หอกขี่หินแถวเมืองเฮือนมันก็หล่นไปแหละโหลดเท่ากันย่งคือกันออื อโดยน้องพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้กับทั้งน้องแลกับสิคอตัวลาไปเพี่งเทานี้ก่อนกับพบกันใหม่ในคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแลวว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัไหลายๆโดยจากคลิปนี้กับสิคอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหนาเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี